ณดินแดนที่สายน้ำโอบล้อม และดอกบัวบานสะพรั่งตลอดปี นี่คือชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง หมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ ความสงบ และรอยยิ้มของผู้คน
บ้านหนองบัว ชื่อของที่นี่ไม่ได้มาเพราะบังเอิญ แต่เกิดจากหนองน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่มีดอกบัวขึ้นอยู่เต็มไปหมดทำให้เกิดอัตลักษณ์ของชุมชน คือการดำรงชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำ ดอกบัวที่บาน จึงไม่ใช่แค่ความงาม แต่คือสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ และศรัทธาที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ด้วยวัฒนธรรมของชุมชนที่นี่ คือการผสมผสานวิถีชีวิตดั้งเดิม ที่ผูกพันกับธรรมชาติ ความศรัทธา ภูมิปัญญา ผู้คนที่นี่จึงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและอบอุ่น ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมไว้อย่างงดงาม ช่วยกันทำกิจกรรมชุมชน และแบ่งปันกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน นี่แหละเสน่ห์ที่ทำให้ใครมาเยือน ก็รู้สึกเหมือนกลับบ้าน
เมื่อพูดถึงบ้านหนองบัว จุดเช็คอินห้ามพลาดคือที่นี่
วัดละหารใหญ่ วัดเก่าแก่คู่เมืองระยอง ร่มรื่น เงียบสงบ เหมาะกับการทำบุญขอพร
วัดละหารไร่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานหลวงปู่ทิม เกจิอาจารย์ผู้เป็นที่เคารพทั่วประเทศ ศาลเจ้าแม่บัวไหว ศูนย์รวมความศรัทธาของชาวบ้านที่ทุกคนมักมาขอพร เรื่องความสุขความอุดมสมบูรณ์ และสระหนองบัว จุดชมวิวธรรมชาติสุดชิลที่คุณจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ เห็นแสงอาทิตย์สะท้อนบนผืนน้ำ สวยจับใจ
เที่ยวบ้านหนองบัวไม่มีคำว่าเบื่อ เพราะกิจกรรมที่นี่ทั้งสนุกและสร้างสรรค์
เริ่มที่ลานกางเต็นท์ริมน้ำ บรรยากาศเย็นสบาย ได้ฟังเสียงน้ำ ฟังเสียงธรรมชาติ ยามค่ำมองดาว ยามเช้าดื่มกาแฟกับสายหมอก ต่อด้วยพิซซ่า รักนาจัง พิซซ่าโฮมเมด อบสดใหม่ กลิ่นหอมอบอวล เสิร์ฟพร้อมเครื่องดื่มเย็นๆ ทั้งอร่อย ทั้งได้บรรยากาศ และอย่าลืมแวะ
สเต็กเด็กแนว
ร้านเล็กแต่ไอเดียใหญ่ รสชาติดี บรรยากาศกันเอง ที่นี่คือจุดรวมพลังของคนรุ่นใหม่ในหมู่บ้าน ที่อยากสร้างรอยยิ้มให้ผู้มาเยือน
บ้านหนองบัวไม่ได้มีดีแค่สถานที่ แต่ยังมีของฝากสุดภูมิใจ ที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญา และหัวใจของคนในชุมชน
เริ่มที่สบู่สับปะรดทำจากน้ำสับปะรดแท้ในท้องถิ่น ช่วยบำรุงผิวให้เนียน กระจ่างใส
และหอมสดชื่น ถือเป็นไอเทมยอดฮิตของนักท่องเที่ยวเลยทีเดียว ต่อด้วยผ้ามัดย้อม พิมพ์ลายใบไม้ ผลงานศิลปะที่สวยแบบไม่ซ้ำใคร ใช้ใบไม้จริงจากธรรมชาติ มาพิมพ์บนผืนผ้า เป็นของฝากที่บอกเล่าเรื่องราวของผืนดินได้อย่างงดงาม และสุดท้าย น้ำอ้อยสดคั้นใหม่ หวานธรรมชาติ สดชื่น ดื่มแล้วรู้สึกเหมือนได้พลังคืนจากธรรมชาติ
บ้านหนองบัว คือความสุขเรียบง่าย คือการได้อยู่ใกล้ธรรมชาติ ยิ้มกับผู้คน และพักกายพักใจจากความวุ่นวาย ที่นี่ไม่ใช่แค่หมู่บ้านธรรมดา แต่คือบ้านของความสุขที่รอให้คุณมาสัมผัสด้วยหัวใจ
ครับในส่วนของศูนย์ท่องเที่ยวชุมชนตำบลหนองบัวนะครับตั้งอยู่บริเวณ ใกล้กับศาลเจ้าแม่บัวไหวนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนะครับก็มีผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะครับไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำอ้อยสดจากสวนนะครับเป็นการคั้นกันสดๆจากชาวสวนนะครับไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชิมนะครับรสชาติหอมหวานชื่นใจแล้วก็ยังมีสบู่ซึ่งทำจากสับปะรดนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ ของชุมชนนะครับ จะมีส่วนผสมของน้ำสับปะรดผสมกับน้ำผึ้งครับแล้วก็ยังมีการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนในการผลิตผ้ามัดย้อมจากธรรมชาติอีโก้ปิ้นนะครับโดยการใช้น้ำจากเปลือกมังคุดมาเป็นส่วนผสมนะครับพิมพ์ลายในผ้าผลิตภัณฑ์จะประกอบไปด้วยนะครับหลากหลายด้วยกันมีทั้งหมวกมีทั้งกระเป๋านะครับแล้วก็มีทั้งเสื้อแล้วก็มีทั้งผ้ามัดย้อมนะครับไว้ให้นักท่องเที่ยวได้แวะหาซื้อไปเป็นของฝากของขวัญกันครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวชุมชนตำบลหนองบัว ยินดีต้อนรับครับ